ตึกที่เราพักเนี่ยตึกนี้ ตึกนี้ นั่นก็ Hotel and Condo สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสถานีรถไฟเพื่อจะนั่งรถไฟไปสิงคโปร์ค่ะ มาต่อ อี พี สามกันนะคะ ตอนนี้เราได้ตั๋วรถไฟแล้ว ใช่เกินไว้เนี่ย ได้ของเวลา สิบสองจุดสิบเก้า พี เอ็ม คนหาไฮรัส แล้วก็ นั่งรถไฟ ไปถึงนี่ เนี่ย ไปถึงเนี่ย จีมัด จีมัด ไปถึงอันเนี้ย ไปถึงจัง เอ่อ ตรงนี้แล้วเราก็ต่อ เราก็ต่อ ซื้อตั๋วต่อข้ามสิงคโปร์เลย เราไปเที่ยงสิบเก้าถึง ถึงโน่น แล้วก็ประมาณบ่ายสองห้าสิบสอง บ่ายสองจุดห้าสิบสอง แล้วก็ต้องไปซื้อตั๋วต่อข้ามสิงคโปร์ อันนี้เขาอ่านว่า จีมัด จีมัด นะ จีมัด ก็ข้ามสิงคโปร์ได้ นั่งรถไฟ เพื่อนๆก็ออกจากโรงแรมแล้วก็มาที่ เค แอล Central แล้วก็ซื้อตั๋ว บอกซื้อตั๋ว บอกเขาว่าซื้อตั๋วไปสิงคโปร์ด้วยรถไฟ เขาก็จะแนะนำให้ซื้อแบบนี้ ถ้าเราไม่อยากซื้อนั่งรถไฟเราก็ซื้อรถบัสก็ต้องไป ที บี เอส ไป ที บี เอส เพื่อจะนั่งรถบัส อันนี้เรานั่งรถไฟได้เราก็นั่งรถไฟ แล้วก็ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อแล้วก็ข้ามสิงคโปร์ เนี่ย เดี๋ยวถึงสิงคโปร์นะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีก ไปแบบไม่ ไม่เป็นภาษาอาศัยคนไทยบ้าง แล้วก็อาศัย Google บ้างก็แปลให้เนี่ยดูสิ ไป ไปเที่ยวแบบ โอ้ แล้วเมื่อวานนะ เจอแท็กซี่ปล่อยกลางทางอีก โอ้ย แท็กซี่แบบคนแก่อะเขางี่เง่ามาก เขา เขาไม่รู้ทางแล้วเขาไปทำ เขาเป็นขับแท็กซี่ทำไมเนาะ งง แล้วเขามาว่าเราว่า no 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 อย่างเดียว เอ้า คนขับ คน คนไม่รู้ทำไมคนไม่บอก ว่าคุณไม่รู้ทางนะ อะไรอย่างงี้ เหมือนกับแท็กซี่เนี่ย ลุงคนจีนเนี่ย หน้าออกจีนๆไหม ถ้าคนแขกเนี่ยเขาไปเลย วันแรกที่มาถึงอ่ะ เจอคนแขกอ่ะ เหมือนคนแขก คนอิสมาเลนี่แหละ เขาไปดงดิ่งถึงโรงแรมเลย ชิลๆเลย เมื่อวานเลย พอ พอไปซื้อ ไปดูซื้อ ก็เขาบอก เขาก็พาไปหลงอีก เจอเจอคนแบบ ไม่รู้อ่ะเขาคิดยังไงของเขานะ เพื่อนๆไปก็ ไปก็ระวังเอาแล้วกันนะคะ แล้วไปเองก็มีเพื่อนไปได้ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นรถไฟแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ สิงคโปร์ เพื่อน เราไปสิงคโปร์นะ เราอ่ะแอปแอปของ Grab ไว้นะดีมากเลย ใช้ใช้ Grab นี่แหละเรียก เรียก เรียก Grab แหละเรียกรถอ่ะเรียกแท็กซี่อ่ะแท็กซี่ Grab อ่ะ สะดวกมากแล้วก็ไม่แพงด้วย อ่าอยากแนะนำเพื่อนๆถ้าไปเที่ยวสิงคโปร์ให้แอป Grab ไว้ อาหารก็สั่งได้นะ สะดวกมากเลย แล้วก็ไป Grab ก็สะดวกแล้วก็ไม่แพงด้วย ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวสิงคโปร์เออเที่ยวมาเลเที่ยวสิงคโปร์อ่ะ ที่เราซื้ออาหารที่บ้านเรานั่นแหละ Grab บ้านเรานั่นแหละ Grab เดียวกันก็ข้ามสิง มาเลสิงคโปร์ใช้ได้ เดี๋ยวเราเรา เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเด้อ คุณตุ๋ยกำลังรอขึ้นรถไฟอยู่เนี่ย จะไป จะไปสิงคโปร์ แล้วก็ ไปต่ออีกเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นรถไฟตรงนี้แหละใต้ดิน แล้วรถไฟสวยๆสีเหลืองเลยนะ สีเหลืองงามๆเลยนะรถไฟคันนี้แหละเราจะนั่งรถไฟคันนี้ ไปถึงปลายทางที่จะต่อรถไฟ สิงคโปร์สิงคโปร์ ถึงแล้วจอดแล้ว บรรยากาศใน อ๋อห้องน้ำ บรรยากาศในรถไฟ เย็นเย็นถ้ำใต้ดินแล้วเนี่ยข้างนอก รถไฟออก รถไฟออกตรงมาก เที่ยงสิบเก้านาที ถึงที่โน่นก็ประมาณสองโมงยี่สิบห้านาที สองชั่วโมงกว่า รถไฟออกตรงมาก เที่ยงสิบเก้านาที ถึงชายแดนนั้นประมาณ บ่ายสองยี่สิบห้า ถึงแล้วอีกสถานี ซีเลมบัต คนกำลังลง นิ่มๆ อืม นั่งรถไฟหนาวมากเลยต้องหามาม่ากิน อ๋อ มาม่ามันจะได้อุ่น เติม อืม ขอกินต่อนะ ตังมาลากะ ยังยัง มาตังบาลากะ ถึงแล้วสถานีปลายทาง เอ่อ จี จีมัดอืม จีมัด ยีมัดใช่ป่ะ อ่านไม่ถูก อ่านอ่านผิดก็ขออภัยด้วย <laughs> สถานีเยี่ยมมัดอ่า ลงได้ใช่ไหมที่ มาเลเนี่ย ส่วนมากคอนโดเยอะนะ อยู่จังหวัดไหนก็มีคอนโดตึกสูงๆนั่นเลย เหมือนประเทศจีนเนาะประเทศจีนก็เหมือนกัน ขนาดเราติดชายแดน เวียดนามก็ยังมีตึกสูงๆเยอะเลยที่จีนนี่นี่ก็ เมืองที่ ที่ติดกับ ที่จะต่อข้ามไปสิงคโปร์อ่ะ เดี๋ยวลงมาต่อรถไฟตรงนี้ นี่ไง ชื่อเนี่ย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  ยีหมัดอ่าสถานียีหมัด เนี่ยรถไฟสวยๆ รถไฟสวยๆ สวยๆเหมือนบ้านเราเลย ถึงแล้ว ออกมาจากรถไฟข้ามฝั่งนี้ แล้วก็มาซื้อตั๋วตรงข้างหน้านี้ ได้ตั๋วแล้ว เอาพาสปอร์ตให้เขา แล้วก็ได้ตั๋ว ข้าม เดี๋ยวก็เข้าไปข้ามไปตรงฝั่ง เจ บี แล้วก็ต่อรถไฟไปสิงคโปร์ เดี๋ยวเราไปกันเพื่อนไป เอาอ้วนไป ขึ้นรถไฟฝั่งเบอร์สี่ เดี๋ยวรถไฟนี่ แล้วก็ไป อ่ะ เข้าไปอ้วน อยู่ข้างหน้าข้างภายใน ของเราเบอร์อะไรอ่ะ เอฟ อ่ะ วันนี้ก็เจอ เนี่ย
เออ มีต้นมะพร้าว
อันนี้คือเมือง ไม่รู้เมืองอะไรนะ แต่เหมือนชายแดนที่ ใกล้ๆกับสิงคโปร์นี่แหละ ว่าสถานีเจอกามัส station นี่เขตชายแดนสิงคโปร์แล้วเห็นไหมมีธง อ่าเดี๋ยวเราก็เปิด ไวไฟ ได้แล้ว ต้นปาล์มเยอะนะ ที่นี่ปลูกปาล์มเยอะมากเลยปลูก ใช่
Power bank ร่วง
ถึงแล้ว เจ บี Center เดี๋ยวเราก็ต้องลงแล้วก็ น่าจะไปซื้อตั๋วข้ามสิงคโปร์อีกมั้งต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะ นี่เราถึงห้าง เจ บี Center แล้วเราจะซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วข้ามสิงคโปร์ ซื้อตั๋วตรงนี้อ่ะ ใช่ไหม น่าจะซื้อตั๋วตรงนี้ นี่เราถึงห้าง เจ บี Center แล้วเราจะซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วข้ามสิงคโปร์ ซื้อตั๋วตรงนี้อ่ะ ใช่ไหม น่าจะซื้อตั๋วตรงนี้ ข้ามด่านเสร็จแล้วเราก็มาขึ้นรถบัสคันนี้ เนี่ย มาไปขึ้นรถบัสกัน จนแรกจะขึ้นรถไฟ แต่รถไฟต้องจองในออนไลน์ จองแอปมา แอปมายังไงก็กดไม่ไป ก็เลยเอานั่งรถบัส อ่านั่งรถบัสต่อ เดี๋ยวไปต่อรถบัสข้ามสิงคโปร์ เออขึ้นคันนี้ อ่ะไปเลย เออ
แยกกันก่อน
ก็ต้องแย่แล้ว ตอนนี้เรากำลังข้ามเมล์นั่งรถเมล์เดินทางข้ามฝั่งสิงคโปร์ ดูไอ้เวทหันมาไหม
ผัดปลากระป๋องกุ้งกุ้ย
ไอ้เวทเออ <laughs> ข้ามฝั่งสิงคโปร์นั่งรถบัสข้างหลัง
คนเยอะมาก
อืมคนเยอะเยอะ สงสัยเขามาทำงานเนาะลงตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไป ตรงตรงรถติดนี่แหละ <laughs> ไปเดินไป อันนี้เดินเข้าสถานีเขา อืมไฟขึ้นอีกแล้ว คือกลางคืนยามกลางคืน สิงคโปร์มาถึงมืดเลย นี่มื้อมื้อแรกของที่สิงคโปร์กว่าจะได้ถึงสิงคโปร์นี่นี่ เที่ยงคืน <laughs> เที่ยงคืนของสิงคโปร์แล้ว โอ้ยแย่แย่แย่ มันไปเสียเวลาตอนกรอกกรอกพาสปอร์ตเนี่ยกลางคืนก็มีร้านอาหารในหน้าโรงแรมเนี่ย เหมือนเยาวราชบ้านเรานั่นแหละเนาะ อ่ะชิมเลยคุณตุ๋ยว่าอร่อยไหมอ่ะ เอาชุบน้ำชิมน้ำซุปก่อน อืม น้ำซุปเหมือนเขาใส่ น้ำเต้าหู้เนาะ
นี่ไงเต้าหู้
เออเขาใส่น้ำเต้าหู้คุณคุณคุณเนี่ย
นี่ไงเต้าหู้
เออเออ อร่อยไหม กินดิ
อร่อยอีกแบบนึง
อร่อยแปลกๆ ไม่มีพริกไม่มีน่ะ
ป้าชี้อันไหนโอ้นี่ไงมันมีเต้าหู้ด้วยข้างล่าง
โอ้ย
ป้าชี้ล่างสุดใช่ไหม
เป็นเป็นสุขภาพจริงๆอาหารคนจีน ทานด้วยกันนะเพื่อนๆเด้อ มาทานด้วยกันที่สิงคโปร์ ยามค่ำคืนดูสิเที่ยงคืนเนี่ย อันนี้คือห้องน้ำ ใจกลางเมืองนะ โฮเทลแปดหนึ่ง ในราคา สามพันกว่าบาท ต่อคืนหนึ่ง สามพันกว่าบาทเนี่ยมีทีวี มีเตียงคู่คนละฝั่ง นี่โอ้มีป้ายเขียวๆมีวิวด้วยมั้ยเนี่ย ข้างนอกเป็นวิว วิวไหม โอ้ไม่น่าวิวเออเขาปิดแน่น <laughs> เออ ไม่วิว มันปิดมิด <laughs> อันนี้เหรอวิว <laughs> เออนั่นแหละแค่นี้แหละ สวยงามแค่นี้แหละ วิววิวในใน ในห้องในโรงแรม แล้วก็ถ่ายวิวนะ อันนี้ถนนเนี่ยถนน วิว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  เป็นเคาน์เตอร์ อันนี้หน้าโรงแรมโอ้ยคนนั่งกินนี่ไงนี่ก็มีอ้วนแต่ว่าเราไปดูติ่มซำไหมโรงแรมที่เราพัก แกบอกว่าไปทางนี้ อ่ะ ถ่ายรูปไหมอ้วน
ไม่ อ๋อนี่ไงไทย
สวยเลยนะนี่สวยเลยนะ หน้าโรงแรมเราก็สวยอยู่ตอน ตอนกลางวันน่ะดีอ๋อตรงใช่ไหม <laughs> เป็นตึกออฟฟิศเขามั้ง เดินไปหาติ่มซำ กินกันแต่ไม่รู้มีป่ะ แถวที่เราพัก มีร้านข้าวหน้า ราคาของเขาเนี่ยเจ็ดเหรียญ หน้าร้าน ข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ด อันนี้อาหารเวียดนาม หาอาหารจีนแต่เจออาหารร้านอาหารเวียดนามแต่เขาก็เขาก็ขายอาหารจีนด้วย
เขาเรียกแล้วเสียงป้าป้า
อ๋อเหรอ เนี่ยเราได้มาแล้วกาแฟกับ เดี๋ยวรอขนมปังเวียดนามก็ต้องไปดูอ่าถ้าเองเจออะไรชอบก็ซื้ออันนี้ขนมขนมปังเวียดนามขนมปัง อ่าของเวียดนามนะเนี่ยอาหารเวียดนามอันนี้อาหารจีนเรากินครบ สามพระสามประเทศแล้วก็อาหารฝรั่ง
กาแฟ
<laughs> กาแฟ แล้วก็อันนี้ ก็เหมือนอาหารฝรั่งอะนะอ่ะชิมซิคุณตุ๋ย
อืม
คุณตุ๋ยชิมอะไรก่อน
ทีนี้
จะไปหาร้านติ่มติ่มซำแต่ไปเจอติ่มเวียดนาม <laughs> อ่าดูเขาให้ช้อนสิ เขาเอาช้อนพลาสติก <laughs> ไม่มีช้อนใหญ่นั่นเลยนะร้านโน้นยังช้อนดีกว่านะ
เปรี้ยวๆ
เหรอเอาก็นี่แหละขาหมู
อร่อย
ขาหมูเขาจะทำแบบเหมือนขาหมูฮ่องกงไง ไม่ไม่ เดี๋ยวเรามากินในนี่ เดี๋ยวมาดูตุ๊กติ๊กกินขนมปังฝรั่งเศส อืม อืม
จานหนึ่งหกเหรียญ
อร่อยเพื่อน จานอ่ะข้าวหมูแดงอ่ะเจ็ดเหรียญ อ่าส่วนอันนี้อ่ะ หกเหรียญ ห้าห้าห้าจุดเก้าสิบก็เกือบหกเหรียญขนมปังฝรั่งเศสอ่ะ เดี๋ยวมาชิมข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
อร่อย
อร่อยไหม
นี่ไงค่ะ
เออใส่น้ำส้มไป
ใส่เลยแบบ
ไม่ไม่กินไปใส่ไป อืม รสชาติกำลังดี ตรงนี้ที่เราพักอ่ะมันจะเป็นย่านเยาวราช ของ ไชน่าทาวน์ของสิงสิงคโปร์ ก็เลยมีร้านอาหารเยอะเยอะ ตกกลางคืนนี่โอ้โหเนาะควันบุหรี่นั่นเลยสูบบุหรี่ร้านอาหารอ่ะตรงที่เราพักอ่ะ แต่มันสะดวกตรงร้านอาหารเยอะของกินดี ห้องนิดเดียวเก่าๆยังแพงๆทั้งสามพันกว่าบาท สามพันกว่านะไม่ใช่สามพันต้นๆ เดี๋ยวมากินอาหารต่อกันนะเพื่อนๆขออนุญาตกินต่อนะคะไว้เจอกันคลิปเที่ยวนะคะ วันนี้ไปเจอน้ำแห้วอีกแล้วอยากชิม เดี๋ยวชิมให้ดูนะเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเดินออกไปทางนี้จะไป เอ็ม อาร์ ที หอมหอมเหมือนน้ำ เหมือนน้ำอะไรเดีย จะว่าน้ำบัวก็ไม่ใช่ น้ำออกรสแห้วนั่นแหละแต่มันสีออกเหมือนน้ำบัวเนาะ สีเหมือนน้ำตาล อร่อยอยู่เพื่อนๆเขาทำไม่หวานมาก อร่อยอร่อย มาสิงคโปร์ก็กินน้ำแห้ว แล้วก็ได้กินร้านอาหารเวียดนามเห็นไหม เขาก็ทำอร่อยนะ อันนี้วัด แถวที่เราพัก นี่เราจะเดินไปสถานีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที ชมวิวรอบเมืองหลวงสิงคโปร์กันแล้วกันนะเนี่ยจะข้ามฝั่งเนี่ยจะไปนั่งรถไฟ ไปไม่ถูกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มันยกล้อ
กว่าจะถึง เอ็ม อาร์ ที ดูนี่ก็เป็นห้างอ่ะ ก็เดินมาจากที่พักเราก็ไกลอยู่นะ เนี่ยถึงตึกนี้แล้วก็ข้ามฝั่ง ก็จะขึ้นรถไฟไปเที่ยวแต่ว่าดูซิจะไปถูกไหม แต่ว่าที่สถานีรถไฟอะถูกแล้วล่ะเงียบนะเป็นห้างเรารอรถไฟใต้ดินนะนะ
เขากั้นอย่างดี
เพื่อนๆถ้าอยากซื้อการ์ดอ่ะให้ซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นเลยไม่ต้องไปกด ซื้อในซื้อเราจะไปจุดไหนเราบอกเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเขาก็ขายการ์ดให้
กดอาจจะถูกกว่า
ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกไม่รู้แต่เพื่อความสะดวกก็ซื้อเลย อาจจะแพงกว่านิดหน่อย
สิบเปอร์เซ็นต์
เผื่อเพื่อนๆอยากไปตามตุ๊กติ๊กก็ซื้อแบบตุ๊กติ๊กเด้อต้องนั่งรอรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดิน เพื่อจะไปอ่าอะไรอ่ะอ่าเมอร์
ไปสิงโต
เมอร์ออนไลน์เมอร์ออนไลน์พาร์คเมอร์ออนไลน์พาร์คที่ดีดีไปเที่ยวกันเด้อดูหน้าตุ๊กติ๊กสิโอ้วิวเขาวาดบนรถไฟสวยเนาะเอาเงียเข็นมาเนี่ยเขาเห็นไหมเห็นไหมที่แบบว่ามาจากประเทศจีน
อินเดีย
เสื่อเสื่อเสื่อผืนหมอนใบ
อันนี้ก็อินเดีย
มีมีเออมีหลายมีมีไหมมี
มีหลายนานาชาติ
เออมีหลายประเทศที่ที่มาอยู่สิงคโปร์เนาะ
จิตก็มี
อืมมีหลายเผ่าพันธุ์ว่าเถอะนี่ทุเรียนฝรั่งกินทุเรียนไปออกตรงนี้ไลออนพาร์คพูดถูกไหมเนี่ยหรือพูดผิดพูดผิดก็ขออภัยนะคะเพื่อนเพราะว่าไม่เก่งฟุตฟิตโฟไฟมีแต่ไฟมีแต่ไฟจากสถานีนี้ก็เจอตึกสูงๆอีกแล้วเอาดูวิวก่อนนะแล้วกันดูวิวแค่นี้ก่อนก็แล้วกันโฆษณาเฉพาะเลย มาสิงคโปร์ก็มีตึกสูงอะนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เปิดกล้องบ่
แล้วเปิดกล้องที่เห็นหน้าตัวเอง
เออ แม่เหรอ
เออแม่เปิดกล้องเลย
อันนี้ เปิดเหรอ
ก็เนี่ยไม่
ไม่มันโดนมือมันโดน อ๋ออันนี้อันนี้ไงที่ประประกันยี่ห้อนี้ เป็นของสิงคโปร์เหรอ ยี่ห้อนี้ที่ที่ที่โฆษณามา ต้องไปเดินทางนี้ถึงจะเจอสิงโต เนาะเห็นโดมไหมเห็นไหม
ไม่เห็นแม่ชูกล้องไปไหนนะแม่
เรือกำลังมา เดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอสิงโตเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงสะพานเนี่ยสะพานนี้สวย นะให้เขา สะพานสวยเนาะ นี่ เขาเรียกว่าจับกังไงเนี่ยเขาเรียกจับกังไงแบกหาม
เออเขาเขาเริ่มต้น
เออเขาเริ่มต้นลำบากนี่
โอ้ควาย คนไทย
โอ้มีเจ้านายเห็นไหมมี มีเจ้าสัวนั่งอยู่ ข้ามสะพาน เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้ายเขาบอกให้เลี้ยวซ้ายไปโน่นไปเจอสิง หนูเขาพูดภาษาอังกฤษเก่ง อืมเขาก็เลยไปเขาชอบไง อันนี้คือทางสะพานข้ามฝั่งโน้นอีก นี่วิวนี่ตรงนี้ก็สวยนะวิวเนี่ยเอาถ่ายตรงนี้สักรูปหนึ่งก่อน แล้วก็ข้ามฝั่งโน้น เพื่อไปถ่าย กับสิงโต สัญลักษณ์ของสิงคโปร์ ข้ามถนน ออกแล้ว เย็นๆ เข้าห้างเนี่ยเนี่ย อ๋อต้องขึ้นกระไดอยู่ดี นี่นี่นี่ นี่ ทางนี้ วันนี้เจอแต่ชิงช้ายังไม่เจอรูปสิงโตเลยอ๋อนั่นไงสิงโตอยู่โน่น เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มากินสตาร์บัคไกลมากไปถึงสิงคโปร์ เอ่อแก้วนี้อ่ะเก้าเหรียญ เก้าเหรียญ สวยงามมาก สวยงามมากเลยค่ะ มาเที่ยวสิงคโปร์กันนะคะ เจอแล้วปลาสิงโต ไอติมรูป รูปเอ่อปลาปลาสิงโตด้วยนะ สิบสามเหรียญ
ต้องขณะขึ้นสะพานใช่ไหม
อืม
เขามีลิฟต์ไหม
เจอแล้วเจอเราอยู่บนรถไฟ โอ้ ชมวิวก็สวยเลย นี่นี่นี่โอ้ สิงคโปร์ ข้างหลังข้างหลัง บรรยากาศลงจากรถไฟที่สนามบิน บรรยากาศในสนามบิน สิงคโปร์ สวยค่ะ สวยสวยสวย ใหญ่มาก นี่ไงไปทางนี้แหละ ไปดูต้นไม้ก่อน
เขาบอกว่าน้ำตกตรงไหน
นี่ไงเราเข้าอุโมงค์นี่ไง ไป อีกหน่อยนึงถึงแล้วอาไป
น้องจะกินอ่ะ
ไฮไลท์ของสิงคโปร์ น้ำตกตรงนั้น
ทำรอดกลมๆเขาทำเองสวยงามมากสวนธรรมชาติ
เยอะ อ่า รอรถไฟ
รอรถไฟผ่าน ไม่เห็นผ่าน
เนี่ย
ตั้ง
สองพี่น้อง เห็นน้ำตกนะเห็นน้ำตก
สวยสวยสวย
รถไฟรถไฟ
เยี่ยมใหญ่
อ๋อ มันเป็นหนังเนี่ย มาถึงแล้วสุวรรณภูมิ มาถึงดึกเลย ขอบคุณที่ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องติ๊กตุ้ยนุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ